ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหยิบทีครับ
เออ
อุปชาของหลวงพ่อพลเลย
เออ
เออ
ของคนบุกครั้งแรกบุกพระจิต
ครับ
ใช่
ข้างหลังบุกไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยดูคิวเลยปึ๊บนี่
ครั้งแรกว่า เราโดนยิงอ่ะ
เนี่ยก็จะขอเมตตาหลวงปู่ไปพุทธาภิเษกที่วัดโบสถ์ นะฮะช่วงกลางธันวา หลวงปู่สะดวกวันไหนล่ะเอาไหมเอาตามสะดวกหลวงปู่เลยตามใจ เพราะว่าไม่ได้กะเกณฑ์
ก็ถึงที่มาตามนะบอกมาทางแล้วว่ามันมีจิตทางนี้ก็ไปได้
อ๋อครับ
บอกวันมาแล้ว
บอกวันนะเดี๋ยวดูเลย
ทำไม่มีจิตนะ
ครับ
มันก็ไปได้
งั้นแจ๋วเลย ปึ๊บ ปึ๊บ 9ปึ๊บไปเสกวันที่19แค่นั้นเองตรงนี้ฮะ ข้างล่างอะไรปู่ แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ให้
เนี่ย
ใช่ครับผม ฉันจะไปเสกวันที่19
ไหนพอ
เอาแค่นี้ เขียนแค่6
เออ
เดี๋ยวกำหนดวันไงจะได้ไปตั้งที่วัดได้
ทำเหรียญเลย
ไม่ใช่พี่ ของวัดเลย 5 นาฬิกา ปู่นะ เบนแน่ฮะเดี๋ยวปู่ดู พี่ดูหน่อยอยากให้ดูนี่นะเขียนเนี่ย
เออ
เนี่ยเอาเบน หลวงพ่อดูนี่ข้างๆนะ เดี๋ยวจะให้เขาดูเวลาทำข่าวทำอะไรคนจะได้มาได้
รายละเอียดนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้เนี่ยกำหนดวันพุทธาภิเษกวันที่19ธันวาคม 15 นาฬิกา ที่วัดพระอุโบสถวัดโบสถ์พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะอันนี้หลวงปู่ไปแน่นอนแล้ว
เออ
สาธุ เรียบร้อยครับ
เออ
ขอบคุณ